วันนี้จะพามาดูตัวของ kai ทู Speed จากค่าย anta นะครับ kai ทู Speed ก็สมชื่อเลยเป็นรองเท้าที่เน้นวิ่ง เน้นออกตัว เน้นซิ่ง สิ่งที่เปลี่ยนไปจากตัวหนึ่งมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องดีไซน์นะครับ รอบนี้ทำออกมาได้ถูกใจหลายๆคน traction รอบนี้ก็จะได้เป็น herringbone สุดคลาสสิกนะครับ ผมก็รู้สึกว่าข้างในข้างนอกวงความแข็งแรงต่างกันนิดหน่อย แต่โดยรวมคือเอาไปเล่น outdoor ปูนหยาบปูนขัดได้สบายๆ คนชอบเสียง เอส อาร์ คู่นี้ตอบโจทย์ ความหนึบมีให้แน่นอนแต่ปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่อมฝุ่นนิดนึง สามารถเอามือปาดบ่อยๆได้ cushion ของรุ่นนี้ก็จะได้เป็น Nitro Edge เต็มฝ่าเท้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม feel ได้เน้นการตอบสนองมากกว่าความนุ่ม ฉะนั้นคนที่น้ำหนักตัวเยอะต้องการรองรับแรงกระแทกดีตัวนี้อาจจะไม่มีให้นะครับ upper รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นผ้า mesh ที่ทอมาได้แบบว่าการระบายอากาศค่อนข้างที่จะเป็นตัว top top ของปีนี้เลย ฉะนั้นใครที่ต้องการรองเท้าระบายอากาศดีๆไม่อบเท้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ส่วนตัวเชือกก็ได้เป็นเชือกแบนขดๆนะครับ มีความแข็งแรงระดับหนึ่งสามารถผูกทบเดียวแล้วก็เล่นได้ทั้งวัน เรื่องไซส์ของตัวนี้จริงๆ แล้วมันก็เหมือนคล้ายๆกับตัวของ Kai วัน Speed หรือ Kai ทู แต่ด้วย upper แบบนี้ใครที่ต้องการกระชับกระชับก็อาจจะลดไซส์ได้ หรือใครต้องการใส่สบายก็อาจจะเพิ่มไซส์ได้ โดยรวมแล้วผมแนะนำให้ใส่ตามไซส์เดิมดีกว่า สรุปคู่นี้นะครับเหมาะกับตำแหน่งเบอร์ หนึ่ง สอง สาม แน่นอน สาย speed สายวิ่ง สายซิ่ง คนที่หารองเท้า court feel ดีๆ วิ่งสนุก ส่วนผู้เล่นร่างใหญ่ผู้เล่นวงในผมแนะนำเป็นคู่อื่นดีกว่า และนี่ก็คือตัวของ kai ทู Speed นั่นเอง